ครับสบายดีพ like ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุมสุขคนเนาะมาพบกับซ่องยูทูบของฮันเตอร์แชนแนลเซนเคยเขาแนวพันเนาะเป็นเวี่ยงที่เราติดตามติดตามอย่างใกล้ชิดก็บ่าได้เนาะ ปัจจุบันนี้มันเขาได้ออกดอกเบิดทุกเนวพันแล้วเนาะไปชิมาให้เบิงเนวพันธุ์งามๆในนาแซง2 0 2 3นเเนาะตามเบิร์งนาทดลองก็คือว่าโอเคเนาะงามกลัวหน้าสาวนาของประชาชนเนาะสำหรับนาทดลองของบริษัทเนาะโอเคเอาไปเบิงเขาแต่ละสายพันธุกันเลยเนาะว่าตะกี้ก็อัปเดตเบิงตอนเป็นเขียวเดีย๋ยวนี้มันเป็นหมากแล้วเนาะถือว่าออกดอก100%เ็จนถึงขนาดโวยก่มแล้วนะใชียร fc ให้ fc ติดตามสองเนาะได้เห็นเขาแนวพันเน,ะเนาะแนวพันใหม่สำหรับทดลองใส่ในหน้าหน้าแซงสองพ0นสสเขตนเมืองจำพรเนาะโอเคเข้าไปเบ่งกันเลยหอมดอกคำสิพกเนาะหน้าแซงปีนี้ถือว่าโอเคจะได้เนาะดอกนะตัวนี้เนาะคือว่างามเนาะหนะ้าตึบเนาะ จงวยแปดสิบเสนเนาะจนจอดกันแล้วตรงนี้ิบเสนโอเคตัวนี้หอมถ่ายความ16พพกสำหรับหน้าแซงก็อวยกรมแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งพันต่อไปตัวนี้แมนสายพันแปดแปดเนาะกะอาไว้กรมเหมือนกันเนาะคือประงามดีพันแปดแปดคือว่าโอเคเนาะงามเติบอยู่ นีพอดีตัวนี้ก็ใช้พันไปแปดทดลองสองสามดูกาลแล้วเนาะแต่ว่ายังมันน่ทันไม่มีออกมายัางตัวน,นี้อันหนึ่งออกมาเถอะสำหรับทีเฟสเ,เป็นข้าวเจ้า,เ,เ,จาเริ่มทิเลี้ยงใบไหลแล้วเนาะสำหรับทีเฟสแต่ว่าหมากบนาเอาบรนไดเนาะบัวอย่างเหมาะบรนไดเป็น,น,ปนข้าวเจ้าเนาะเจ้าอันยุสันมากกสิ่ประมาณนี้เนาะ ไ้ไปเิ่งต่อไปเนะาะสำหรับเอลเอลทีดีเคหนึ่งหาหนึ่งกะเป็นเขาที่ว่าเอาส่งเสริมเนาะแต่ว่าอยู่ในหน้าของประชาชนหามันยังบุ่ทันออกกลายสำนีเนาะตัวนี้คือว่าเืห่วงยาวเนาะห่วงยาวงามเลยตัวนี้นะมออยู่สำหรับหน้าแซงเนาะปีน,นี้ถือว่าแดดแห้งก็คือว่ามันก็วเติบอยู่เนาะ LTTK 1ดเหนึ่งหาหนึ่งเนาะ ไปเบิ่งต่อเลย c <oughs> d k 8ปดาวคำ8เนาะตัวน,นี้มันก้มเกี้ยงแล้วเนาะแสดงว่าเป็นสายพันธุ์ที่ว่าอยู่ดนเนาะเป็นแล้วก็ซาวน่าม,ามากักทนทานต่อพญาตนนัวตน,นี้เอาตัวนี้ไปใส่ที่ว่าบ่บ่บมีคำา่าลุบเนาะ <c oughs> มีแต่ได้กับได้ไปเบ่งต่อไปเนาะตัวน,นี้มันเข้ับบนเออ c t หนึ่งห้าแปดก็โอเคอยู่ได้ กนาดิตึบดีมากคือสิได้ลาอยู่ตามเบิงแต่ละแปลงถือว่าโอเคอยู่เนาะตัวนี้ก็ทนทานตญ้กันบ่ค่อยสิได้เป็นหยังปานไดเอาสลับมากมันก็สิประมาณนี้นี่หวงนะถือว่าโอเคอยู่เนาะไปเบิงอีก หอมถาด 15, ่ดอกคำิมหาสิบงงามสัมหอมถาด 15, ่อาดอกคำชิพกเนาะสำหรับนาแซงปีนี้แต่ก็เป็นพญาตเนาะดวงกอลงแบบนี้เป็นดอกเล่าลายๆเนี่ยจะเป,เป็นดวงกอลงหละส่วนลายเนาะส่วนลายจะเป็นสาเหตุเกิดจากดวงกอพวกเป็นพวกดอกเล่าเนาะ,นะกระสีบงงามสัมหอมดอกคำสิพกเนาะหอมดอกชิพกมีสิง,งามกว่าหน่อยนึงแหละกก็สายพันธุ์ตัวนี้เป็นเขาเจ้าเนาะ เตมมาเซ็กซื้อซื้อซื้อสามัญเนาะนี่คือว่างามเติบอ,อยู่เนาะเือว่าโอเคเนาะสำหรับสายพันธุ์เข่าสำหรับปีนี้ก็มีอยู่ สำหรับปีนี้ก็มีอยู่8สายพันธุ์เนาะที่มาทดลองในนาสาธิตในนาทดลองอยู่แถบเกศสุยเนี่ยนาะเมืองยมพรบันดอนแยงกะตามเบิ่งกะคือว่าคักอยู่งามกัวเขาธรรมดาสามัญอยู่างงามงามไ,ไหวไฟมาเอิญจะก่อยนอว่ะในเอฟซีเขา,าจากักเอาจิ๋ไปเบิ่งอะ่ะแต่ละสายพันธุ์เนาะสีเปียกเปียกพันๆไปเลยโอเค นี่เตมัสเซกเนะเาะเตมัสเซก,กกุ๊กเตียนะลักษนาประจำพันก,กุ๊กเตียแต่ก็ดีหมากงามเนาะบวีบีโบสูงเนาะบวีที่สูงกว่าหมากน้อยหนึ่งกระเพิ่มว่าหมากสูงกว่าใบวีอีกเนาะตัวนี้แล้วก็หอมถาดคำสิบหานี่ก็อยากสไตล์กุ๊กทองเทงเนี่ยแล้วก็เป็น ดวงกอลงนะเป็นดอกเล่าหลายและโบงงามปันไดอ่าหนึ 1, 5, 8, ่งค่แปนถือว่าโอเคเนาะสำหรับหน้าแซงก็คิดว่างามในสายตาเนาะเบิ่งสอดกันนะพี่น้องอ่าสิง,งามกว่าพวกทาดอกคำแปดได้เนาะหนึ 1, 5, ่งค่แปนถือว่าโอเคแท็จนกันได้เยาะทาดอกคำแปดกะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเฮาอยู่น้ำพึ้นมาประมาณหาปีแหละถือว่าโอเคอยู่ตอนนี้เนาะแต่ว่าอยากสวยเนี่ยแล้วแนวทีทีเคหนึ่งค่ะหนึ่งเป็นลักษณะ เด่นๆเ,เนี่ยมันห่วงห่วงยาวเนาะห่วงมันจะยาวกว่านะ่ะยาวกว่าซุ้มถัดคำแปดซุ้มหนึ่งหาแปดเนาะนี่ขนาแน่ะแต่ก็ออกดอกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะเบิ่งเซอรกันเนาะงามงามอยู่อ่าที่เบ็ดเขาเจ้าเขาเจ้าน่าแซงกันสิประมาณนี้เนาะโบงงามปันใดไปตัวนี้สีเสืองห่วงเนาะที่มีตะไบวีซี่ขึ้นตัวนี้ <V> นนะวีสีกันเนาะราคาแปดแปดเนาะแปดแปดที่โซ่ว่างเลยแปดแปดนี่มีตำหมากเลยเป็นเป็นโงนเป็นโงนเลยนะตัวนี้สวยงามหลายตัวสมควรอยู่ตัวนี้แปดแปดนี่โอเคแล้วก็หอมสาครคกขมสิพกหว่วงนี่สูสีกับมานาันนะะแอรที่ดีแค่หนึ่งหาหนึ่งเลยเนาะหว่วงแต่ว่าตัวนี้สีสีบง,งันกวนะ่าเนาะเห็นบ่ถือว่าโอเคอยู่หว่วงเนาะตัวนี้บังงามเนาะคือโอเค โอเคแล้วสำนีนนะ้เนาะงามโอเคเกมมิทิชจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจเนาะสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนะาะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโอเคขอขอบใจเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าจอก ทำแล้วบอกกินเขาเอิ้นว่ากระจก